สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ครูจา มาพบเพื่อนๆอีกเช่นเคยนะคะครูจามีบอนสีมาแบ่งให้เพื่อนๆนะคะ สวยๆทั้งนั้นเลยค่ะ เนาะช่วงนี้วันหยุดหลายวันนะคะ วันหยุดหลายวัน อยู่กับครอบครัว นะคะสำหรับท่านที่มีงานอดิเรกหรือชอบต้นไม้ชอบบอนสีนะคะ วันนี้ครูจามีน้องบอนสีมาแบ่งปันเพื่อนๆอีกเช่นเคยค่ะ เริ่มต้นที่สามต้นร้อยนะคะ ต้นละห้าสิบต้นละหกสิบ วันนี้ถูกมากค่ะ ถูกมาก ค่าส่งเหมาเหมาค่ะอีกเช่นเคยค่ะ นะคะสิบต้นยี่สิบต้นสามสิบต้นก็หกสิบบาทค่ะ แพ็คอย่างดีนะคะ นะคะ แพ็คอย่างดี ต้นไม้หลักสิบ แพ็คหลักพันค่ะ นะคะ เดี๋ยวเรามาชมกันทีละต้นเลยนะคะสำหรับเพื่อนที่สนใจนะคะ เตรียมปากกาเตรียมสมุดมาจดแล้วก็โทรหาครูจานะคะ เดี๋ยวครูจาจะ วางหมายเลขโทรศัพท์ไว้นะคะสำหรับหมายเลขโทรศัพท์นะคะ เพื่อนๆสามารถแอดไลน์ได้ค่ะ แอดไม่เป็นเดี๋ยวครูจาจัดการแอดกลับนะคะเพื่อนๆ ต้นแรกนะคะ ต้นแรก ต้นแรกที่สุดปรารถนาค่ะ น้องกัดสีแล้วทุกใบเลยนะคะ สุดปรารถนาเป็นไม้กัดสีนะคะ นี่ค่ะมีหลอดใหม่มา สวยๆทุกต้นเลยค่ะเพื่อนๆ นี่ค่ะ ต้นใหญ่ไหม นะคะ ต้นใหญ่มากค่ะ สุดปรารถนาค่ะ นะคะ สวยๆค่ะเพื่อนๆ เป็นไม้ที่แข็งแรงนะคะ นี่ค่ะ ก้านดำค่ะ นะคะ ก้านดำ สวยทุกต้นเลยค่ะเพื่อนๆ นะคะ สุดปรารถนาค่ะ ห้าสิบบาทค่ะ นะคะ สุดปรารถนาห้าสิบบาท สวยๆทุกต้นเลยค่ะ เพื่อนๆดูนะ นะคะ สวยทุกต้นเลยค่ะ ห้าสิบบาทค่ะ ต่อไปขุมทองค่ะ ขุมทองสีสวยๆเนาะ กัดสีสวยๆค่ะ นี่ค่ะ จะยกให้ดูเนาะ จะได้เห็นความสูงของเขา นะคะ ขุมทอง เห็นไหมคะ สวย สวยมาก นะคะ ขุมทองวันนี้ออกได้สามต้นค่ะ นะคะ ห้าสิบบาทค่ะ ขุมทองสวยๆ นะคะ สวยๆค่ะ ขุมทองค่ะ ห้าสิบบาทค่ะเพื่อนๆ นะคะ ค่อยๆดูไปนะคะ แล้วก็เอาปากกาจดแล้วก็โทรหาครูจานะคะ ถ้ามีไลน์แอดไลน์มา ถ้าแอดไม่เป็นเดี๋ยวครูจาแอดกลับค่ะ ต่อไปนะคะ ธิดาแม่กอง นี่สวยนะคะ ธิดาแม่กองค่ะ สวยแล้วก็แข็งแรงนะคะ นี่ค่ะ สวยไหมสวยมาก นะคะ พื้นเขียวๆไม่ใช่เขียวเข้มนะคะ แต่ว่าแดงเข้มๆค่ะ นะคะก็เป็นไม้ที่ ฟอร์มใหญ่นะคะนี่ค่ะ ธิดาแม่กองค่ะต้นละห้าสิบบาทค่ะ นะคะธิดาแม่กอง วันนี้มีสองต้นนะคะ ต่อไปนะคะ ต่อไปต่อไปชื่อแดงกำแพงเพชร แดงกำแพงเพชรเนี่ยเขาแดงจริงๆค่ะเพื่อนๆ แดงยันก้านเลยค่ะท่านที่ชอบสีแดง รับรองว่าตัวนี้แดงจริงค่ะแดงกำแพงเพชรห้าสิบบาทค่ะ ต่อไปเมืองพัทยา ชมพูหวานๆนะคะเม็ดสีแดง เป็นไม้ใบกลมนะคะ อยู่ในกระถางสี่นิ้วนะคะเพื่อนๆห้าสิบบาทค่ะ เมืองพัทยาต่อไป เทพนารีค่ะ นี่ค่ะ ชื่อดีนะเทพนารีค่ะ นะคะเทพนารีต้นใหญ่นะคะ นะคะเขาสวยแข็งแรงค่ะเทพนารีค่ะ ต่อไปเจ้าเชียงใหม่เจ้าเชียงใหม่ก็จะเป็นชมพูเม็ดแดงๆนะคะเจ้าเชียงใหม่ค่ะ นี่ค่ะจะเทียบให้ดูกับมือเนาะ เจ้าเชียงใหม่ค่ะ นะคะห้าสิบบาทค่ะเพื่อนๆ เจ้าเชียงใหม่นะคะห้าสิบบาทค่ะวันนี้ออกได้สองต้นนะคะเจ้าเชียงใหม่ค่ะชมพูสวยๆต่อไปไม้เหลืองค่ะ อันนี้เหลืองวันจันทร์ค่ะเพื่อนๆนะคะพื้นเหลืองเม็ดสีแดงนะคะ เพิ่งจะออกนะคะเหลืองวันจันทร์ค่ะห้าสิบบาทค่ะ โอ้กูจะลืมยกเหลืองกันตนามาที่จริงมีเหลืองกันตนาอีกกูจะลืม นะคะ อันนี้เป็น ศึกษาศาสตร์ค่ะเพื่อนๆ นะคะท่านที่ชอบไม้เหลืองนะคะท่านที่ชอบเก็บสะสมไม้เหลืองวันนี้มีไม้เหลืองมาให้เพื่อนๆเลือกนะคะอันนี้ศึกษาศาสตร์ค่ะ ต่อไปนะคะ เหลืองสดุดีค่ะ เหลืองสดุดี นะคะอยู่ในกระถางสี่นิ้วนะคะ เหลืองสดุดีมีหลอดใหม่มานะคะ นะคะ อันนี้เหลืองมณีรัตน์ค่ะ รู้สึกว่า วันนี้จะออกได้ต้นเดียว อยู่ในกระถางสี่นิ้วนะคะ เหลืองมณีรัตน์ค่ะ กูจะให้ดูด้านข้างด้วยนะคะ เพื่อนๆจะได้ทราบว่าเขาสูงขนาดไหนค่ะ บางทีดูด้านหน้าก็ไม่ค่อยรู้เนาะ แต่เดี๋ยวกูจะเทียบกับมือนะคะ นี่ค่ะ เหลืองมณีรัตน์ค่ะ ห้าสิบบาท อันนี้เป็นบึงพระรามค่ะ โอ้เพิ่งเพิ่งจะออกมาต้นเดียวเนี่ยค่ะ บึงพระราม นะคะ บึงพระรามนะคะ ห้าสิบบาทค่ะ กูจะให้ดูต้นด้านข้างเนาะ ห้าสิบบาทค่ะ ต่อไปเหลืองกันตนาค่ะ กูจะมาหยิบเหลืองกันตนามานะคะ เขาสวยค่ะ เหลืองกันตนาเนี่ย ปลูกนอกตู้ได้นะคะ ท่านที่เอ่อเคย ดูคลิปของครูจาจะทราบว่าครูจาเนี่ยปลูกไว้ข้างรั้วเอาไว้นอกตู้ได้นะคะ เหลืองกันตนาค่ะ นะคะ เหลืองกันตนามีสองต้นนะคะ ไม้เหลืองนะคะ ตัวละห้าสิบบาทนะคะ เพื่อนๆ นะคะ ถ้าชอบต้นไหนจดชื่อมาแล้วทักหาครูจานะคะ ต่อไปค่ะ นารีบูรพาค่ะ เป็นไม้กาบ แต่เขาสวยนะคะ รู้สึกว่า น่าจะหมดแล้วค่ะ ต้นนี้น่าจะเป็นต้นสุดท้ายแล้วล่ะ นะคะ นารี นารีบูรพานะคะ เอ้ย นารีบูรพาหรือนารีสยาม นารีสยาม พูดผิด นารีสยาม ต่อไปไม้ป้ายค่ะ พรหมพิมาน ป้ายทุกใบ ป้ายทุกต้นค่ะ พรหมพิมานค่ะ ท่านที่ชอบไม้ป้ายนะคะ ห้าสิบบาท พรหมพิมานค่ะ สวยๆทุกต้นทุกใบค่ะ พรหมพิมาน ห้าสิบบาทนะคะ เพื่อนๆ พรหมพิมานค่ะ ห้าสิบบาท ไม้ป้ายห้าสิบบาท เฮ้ย น่ารักไหมล่ะ นะคะ <laughs> ไม้ป้ายห้าสิบบาท นะคะ ครูจาก็แบ่งๆไป นะคะ พรหมพิมาน วันนี้มีได้มาสี่ต้นนะคะ นะคะ พรหมพิมาน แบ่งปันให้เพื่อนๆในราคาห้าสิบบาทค่ะเพื่อนๆ นะคะ ต่อไปตะวันชิงภพค่ะ ท่านที่เป็นสายดำนะคะ นะคะ ตะวันชิงภพ นี่ค่ะ ตะวันชิงภพนะคะ เอามีอีกต้นหนึ่ง ต้นนี้ต้นใหญ่อยู่นะคะ นี่ค่ะ ตะวันชิงภพค่ะ ท่านที่เป็นสายดาร์กสายดำนะคะ ท่านที่ชอบบอนสีดำนะคะ ยังไม่มี หรือมีแล้วอยากจะได้เพิ่มนะคะ ตะวันชิงภพค่ะ ห้าสิบบาทค่ะ ต่อไป คุ้มทรัพย์ค่ะ รอบนี้มีต้นเดียวนะคะ คุ้มทรัพย์ค่ะห้าสิบบาทค่ะ นะคะ คุ้มทรัพย์ห้าสิบบาทนะคะเพื่อนๆ อันนี้ก็จะเป็นอ๋อเป็นตะวันชิงภพอีกต้นหนึ่ง นะคะ อันนี้มณีนินค่ะเพื่อนๆนะคะมณีนินก็เป็นสายดำสายด่างอีกต้นหนึ่งตอนนี้เป็นพญาขอมพญาขอมต้นนี้เขาอยู่นี่ เขาไม่โดนแดดเพื่อนๆเขาก็เลยออกเขียวๆแล้วก็ต้นสูงสูง นี่ค่ะต้นใหญ่นะคะเนี่ย นะคะแต่เขาเป็นพญาขอมนะคะเพื่อนๆดูนะพญาขอมก็จะใบเรียวๆนิดนึงแต่ ถ้าเพื่อนๆรับไปนะคะให้เขาถูกแดดนิดนึงอันนี้เขาอยู่มุมกูจาเพิ่งไปเห็นเขาอะค่ะที่จริงเขาดำนะคะเนี่ย ถ้าเขาโดนแดดมากอันนี้เขาจะดำแต่อันนี้ได้เปรียบค่ะเพราะเขาต้นใหญ่นะคะ เห็นไหมคะเขาต้นใหญ่ค่ะพญาขอมค่ะห้าสิบบาท นะคะ ต่อไป ต่อไปเป็น ของขวัญค่ะน่ารักไหมเพื่อนๆเขากัดสีแล้วนะคะเนี่ย สวยมากเลยของขวัญต้นนี้นะคะห้าสิบบาทค่ะ นะคะของขวัญห้าสิบบาทค่ะสวยไหม ถ้าสวยนะคะจดชื่อไว้แล้วทักหาครูจานะ รู้สึกว่าจะมีต้นเดียวค่ะ ต่อไปคุ้มเก้าค่ะ นี่ค่ะทรงสวยๆนะคะคุ้มเก้าสีแดง นะคะ สีแดงสวยทุกต้นเลยคุ้มเก้ารอบนี้สวยทุกต้นค่ะต้นนี้ก็สวย สวยทุกต้นนะคะ นี่ค่ะ คุ้มเก้าค่ะห้าสิบบาท นะคะ คุ้มเก้าสวยทุกต้นเลยค่ะเพื่อนๆ ท่านที่ชอบสีแดงๆใบดกค่ะ นะคะเป็นบอนใบดก ทรงสวยค่ะ นะคะนี่ก็สวยค่ะคุ้มเก้าค่ะห้าสิบบาทนะคะ ต่อไปเป็นศิลาเพชร แต่ครูจานะงงมากเลยศิลาเพชรรุ่นเนี้ย เขาเป็นอะไรนี่ครูจาบอกก่อนนะคะว่า ใบเขามีตำหนิอะครูจาก็ไม่เข้าใจเหมือนกันแล้วก็ คือไม่ได้เป็นต้นเดียวงง อันนี้ศิลาเพชรนะคะแต่ว่าพอขึ้นใบใหม่เนี่ยอันนี้ใบใหม่เห็นไหมคะเขาก็เขาก็ปกติค่ะ นะคะศิลาเพชรห้าสิบบาทค่ะ นะคะแต่ขึ้นไปใหม่เขาก็สวยแต่กูจะงงใจกับเขาว่าเฮ้ยเธอเป็นอะไรของเธอแต่เขาสวยนะคะศิลาเพชรค่ะห้าสิบบาท ต่อไปนะคะ เลิศมงคลค่ะ เลิศมงคลก็เป็นบอนใบดกอีกต้นหนึ่งทรงสวยๆนะคะ เลิศมงคล เลิศมงคลมีสองต้นค่ะรอบนี้ นะคะ เลิศมงคลมีสองต้น นะคะเลิศมงคลก็ห้าสิบบาทค่ะเพื่อนๆนะคะ อันนี้ศิลาเพชร ศิลาเพชรถ้าเพื่อนๆรับศิลาเพชรไปกูจะบอกก่อนนะว่า ใบเขาทำไมเป็นอย่างนี้ก็งงกับเขาแต่แล้วเป็นทุกต้นเลยแต่ว่าขึ้นใบใหม่เขาก็ไม่เป็นนะคะเนี่ยเนี่ย ขึ้นใบใหม่เขาก็ไม่เป็น นะคะ อันนี้ศิลาเพชรค่ะต้นละห้าสิบบาท ต่อไปนะคะเพื่อนๆอันนี้ราหูล้อมเพชรนะคะ ราหูล้อมเพชรนะคะมีสองต้น นะคะมีสองกระถางค่ะเพื่อนๆราหูล้อมเพชรค่ะ นะคะให้เพื่อนๆดูด้านข้างว่าเขาสูงเขาโตขนาดไหนราหูล้อมเพชรค่ะ อันนี้ตับเดือนค่ะ เดือนพฤษภาคมค่ะท่านที่เกิดเดือนพฤษภาคมหรือท่านที่สะสมตับเดือนนะคะตับเดือนส่วนมากก็จะเป็น ใบกลมๆเนาะ นะคะแต่เขาแข็งแรงนะคะก้านแข็งแรงเพื่อนๆเดือนพฤษภาคมค่ะ ห้าสิบบาท นะคะเดือนพฤษภาคมห้าสิบบาทค่ะ นะคะเป็นไม้ใบกลมเป็นบอนใบกลมนะคะอันนี้เป็น ยอดมงกุฎนะคะยอดมงกุฎอันนี้เป็นไม้แยก แม่เขาด่างนะคะ เนี่ยยอดมงกุฎนะคะ นะคะห้าสิบบาทค่ะ ต่อไป เมืองพลค่ะ เมืองพลเป็นตับจังหวัดนะคะใบกลมๆนะคะ ใบกลมๆแล้วก็ ใบแข็งด้วยค่ะ นะคะ ก้านแข็งใบแข็งค่ะเพื่อนๆชื่อเมืองพลค่ะ ต่อไป ต่อไปสีกาญจนาค่ะ เขาเป็นไม้ป้ายนะคะกูจะแบ่งให้เพื่อนๆในราคาห้าสิบบาทค่ะ นะคะสีกาญจนาเขาเป็นไม้ป้ายนะคะ นะคะต้นนี้ต้นใหญ่นี้ค่ะ กูจะแบ่งให้เพื่อนๆนะคะในราคาห้าสิบบาท ต่อไป พันดาวค่ะเพื่อนๆมีมีเพื่อนๆ ตามหาอยู่นั้นทักมาหากูจาแต่กูจาลืมไปแล้วว่าใครเนาะทักมาหากูจา นะคะ พันดาวค่ะ นี่ค่ะ ถ้าเขากัดสีแล้วสวยมากเลย กูจามีต้นใหญ่ด้วยนะแต่ลืมยกมาให้เพื่อนๆดู พันดาวค่ะนี่ดูเขากัดสีนะคะ นะคะ นะคะสวยค่ะ พันดาวค่ะ ห้าสิบบาทเพื่อนๆ เขากัดสีแล้วเวลาเขาโตเต็มที่แล้วก็สวยมาก ครูจาก็มีต้นใหญ่นะคะ เนี่ยพันดาวห้าสิบบาทค่ะ ต่อไปนะคะ เป็นอุ้มทองค่ะ นี่ค่ะ ชื่อดีนะคะ ชื่ออุ้มทองค่ะ นะคะห้าสิบบาท นะคะ เศรษฐีสุพรรณต้นนี้ป้ายสวยๆชมพูสวยๆนะคะห้าสิบบาทค่ะ นะคะ เศรษฐีสุพรรณค่ะ นี่ค่ะครูจาให้เพื่อนๆดูด้านข้างนะคะเพื่อนๆจะได้ทราบว่าเขาต้นใหญ่ขนาดไหนเขาอยู่ในกระถางสี่นิ้วนะคะ ต่อไปรวยล้นฟ้าค่ะกระดูกสีขาวๆนะคะรวยล้นฟ้าค่ะห้าสิบบาท รวยล้นฟ้าก็ห้าสิบบาทนะคะ ต่อไปสองฝั่งโขงค่ะ นะคะเนี่ย มีเม็ดสีชมพูสีขาว เม็ดแดงๆด้วย นะคะ สองฝั่งโขงค่ะห้าสิบบาท นะคะต่อไปองค์หญิงทอฝันค่ะมีต้นเดียวค่ะ องค์หญิงทอฝันนะคะห้าสิบบาทป้ายสวยๆนะคะ ต่อไปชินบัญชรค่ะ แม่สวยมากชินบัญชร ออกชมพูแล้วนะคะ นะคะเขากัดสีแล้วนะคะเพื่อนๆชินบัญชรห้าสิบบาทค่ะ ต้นนี้สิบหมื่นค่ะเพื่อนๆชมพูสวยๆหวานๆ ชื่อสิบหมื่นนะคะ มหาเศรษฐีค่ะ ชื่อดีๆทั้งนั้นเลย นะคะมหาเศรษฐีค่ะห้าสิบบาท เนี่ยนะคะ อันนี้พญาไกรสอนค่ะโตแล้วสวยมากแข็งแรงมากนะคะพญาไกรสอนค่ะห้าสิบบาทนะคะ ต่อไปนะคะถาดนี้ นะคะถาดนี้เป็นพรพระร่วงทั้งหมดค่ะ นะคะพรพระร่วงสวยทุกต้นเลยค่ะเพื่อนๆ นี่ค่ะ สวยทุกต้นเลยสวยทุกกระถางนะคะ นะคะสวยทุกต้นสวยทุกกระถางห้าสิบบาทค่ะ นะคะ นี่ค่ะ ให้เพื่อนๆดูเข้าใกล้ๆเนาะ นะคะ ห้าสิบบาทค่ะเพื่อนๆนะคะ สวยทุกต้นเลยนะคะห้าสิบบาทพรพระร่วงนะคะท่านที่ชอบไม้ดำหรือสาย dark นะคะอยากจะเก็บสะสม พรพระร่วงนะคะ ห้าสิบบาทสวยๆทุกต้นเลยค่ะ นี่ค่ะก็จะจับให้ดูนะคะ สาย dark น่าเก็บนะคะ ต่อไปนะคะสำหรับถาดนี้นะคะ เป็นไม้กาบค่ะ ชื่อเทพนาคาค่ะ นะคะ ชื่อเทพนาคาค่ะ ห้าสิบบาทค่ะ นะคะ เทพนาคานะคะ สวยๆค่ะ นะคะ กระถางละห้าสิบบาท นี่ค่ะครูจาให้ดูนะคะว่าเขาต้นใหญ่นะคะ เทพนาคาค่ะ ห้าสิบบาทนะคะเพื่อนๆนะคะ ท่านที่ชอบไม้กาบนะคะ น่าเก็บเนาะ ราคาเบาเบา นะคะ อันนี้ต่อไปค่ะ เป็น เอ่อ จากนางตะเคียนทองค่ะเพื่อนๆ ที่ครูจาบอกว่า เอ๊ะ เขาชื่ออะไร มีเพื่อนๆ สมาชิกเพื่อนๆนะคะ inbox มาบอกว่าเขาชื่อนางตะเคียนทองครูจาเออใช่ใช่ครูจาก็นึกขึ้นได้ เออใช่ใช่ใช่ นางตะเคียนทองค่ะ มีสองต้นค่ะ นะคะ ต่อไปเป็น หลวงปู่ขาวค่ะ เหลือต้นเดียวนะคะ หลวงปู่ขาว รอบนี้มีต้นเดียวค่ะ หลวงปู่ขาวค่ะ ท่านที่ชอบ เอ่อ เก็บสะสมตับเกจินะคะ หลวงปู่ขาวก็เป็นอีกต้นหนึ่ง ต่อไปหมอยอดเดชค่ะ หมอยอดเดชมีต้นเดียวค่ะ นะคะ หมอยอดเดชค่ะ ห้าสิบบาท ต่อไปเป็นปานตะวันค่ะ นี่ค่ะ นี่ก็เป็นสาย dark นะคะ ปานตะวันก็เป็นสาย dark เนาะ นะคะ ปานตะวันห้าสิบบาทค่ะเพื่อนๆ ต่อไปนะคะ เป็นหลวงปู่ทิมนะคะ หลวงปู่ทิมรอบนี้สวยมาก นะคะครูจางขออนุญาตปล่อยให้เพื่อนๆในราคาต้นละหกสิบบาทค่ะ นะคะ สวยทุกต้นเลยค่ะ นี่ค่ะ หลวงปู่ทิมสวยทุกต้นค่ะ นี่ค่ะ สวยทุกต้นนะคะ หลวงปู่ทิมสวยทุกต้นเลย นะคะ ครูจาขออนุญาต ปล่อยในราคาหกสิบบาทนะคะ แต่สวยจริงค่ะ อยู่ในกระถางสี่นิ้วเพื่อนๆเอาไปเปลี่ยนเป็นกระถางหกได้นะคะ กระถางหกกระถางแปดสบายแล้วค่ะ เพราะเขาล้นแล้วค่ะเนี่ย ล้นขอบ ล้นขอบ เออกระถางแล้วค่ะ ตอนแรกครูจาจะเปลี่ยนเป็นกระถางหกนิ้ว มันก็จะลำบากในการส่งเนาะ นะคะครูจาขออนุญาตเพื่อนๆ ปล่อยในราคาหกสิบบาทค่ะ แต่สวยทุกต้นเลยค่ะเพื่อนๆ นะคะ สวยทุกต้นเลยค่ะ หลวงปู่ทิมค่ะ นะคะ อ๋อ อันนี้กำแพงเงิน <laughs> กำแพงเงินเหลือต้นสุดท้ายต้องเก็บไว้ก่อน <laughs> ต่อไปเป็นแตงโมค่ะ แตงโมเพิ่งจะออกมานะคะครูจาขออนุญาตปล่อยในราคาหกสิบบาทค่ะ เพิ่งจะออกได้สองต้นเอง แตงโมรอมานานมาก นะคะ รอมานานมากแล้วค่ะ ขอในราคาหกสิบบาทค่ะเพื่อนๆนะคะ แตงโม นะคะ แตงโมหกสิบบาทค่ะ นะคะ เพื่อนๆแตงโมค่ะหกสิบบาท หลวงปู่ทิมสวยๆหกสิบบาทค่ะ แล้วก็ศิลาหุ้มทองหน้าสวยมากนะคะหกสิบบาทค่ะเพื่อนๆศิลาหุ้มทองมีต้นเดียวนะคะ บอกก่อนมีต้นเดียว ต่อไปนะคะพระนารายณ์ วันนี้ครูจาจะแบ่งพระนารายณ์ให้เพื่อนๆในราคาสามต้นร้อยนะคะ จะบอกว่าพระนารายณ์นี่สวยมาก นะคะ เนี่ยแล้วทุกต้นสวยค่ะ ครูจาแบ่งให้เพื่อนๆในราคาสามต้นร้อยนะคะ พระนารายณ์สามต้นร้อยค่ะ นะคะ มีแค่ แปดต้นนะคะสามต้นร้อยนะคะ ถ้าเพื่อนๆรับ พระนารายณ์สามต้นครูจาขออนุญาตรวมกอนะคะ วันนี้สามต้นร้อยก็มีมีมีหลายพันค่ะ แต่ถ้าเพื่อนๆรับ พันเดียวกันนะครูจาขออนุญาตรวมกอรวมกระถางไปให้เพื่อนๆเลยเนาะ นะคะ แต่ก็มีต้นอื่นอีกนะคะ อย่างเช่น อันนี้เป็น อันนี้เป็นนางรากสด แต่เขาไม่ป้ายค่ะเพื่อนๆ อันนี้ครูจาก็จะแบ่งให้เพื่อนๆไปในราคาสามต้นร้อยค่ะ แต่ต้นใหญ่มากยังสงสัยว่าจะจะส่งได้ไหม นะคะ อันนี้ก็สามต้นร้อยเป็นนางรากสดที่เอาไปลุ้นป้ายเอานะคะเพื่อนๆ นะคะ ต่อไปเป็น ไก่อัมพันธ์ค่ะ กัดสีแล้วค่ะนี่ค่ะ ไก่อัมพันธ์ก็สวยนะคะ นี่ค่ะ ไก่อัมพันธ์กัดสีแล้วค่ะเพื่อนๆ ไก่อัมพันธ์เป็นไก่มีแข้งนะคะ นะคะ เป็นไก่มีแข้งสามต้นร้อยเหมือนกัน อันนี้เป็น หนุมานจองถนน คะต้นได้ค่ะ หนุมานจองถนนนะคะ ไก่อัมพันธ์ นะคะ จองถนน นะคะ พวกนี้คะได้ค่ะนะคะ เพื่อนๆคะได้ เอ่อพรหมฤาษีค่ะ พรหมฤาษีก็สามต้นร้อย เพื่อนๆสามารถคะได้นะคะ อันนี้ต้นอะไรไม่รู้ ถ้าเพื่อนๆอยากได้ก็ บอกมาว่า ใบจุดๆสีแดงๆกูจะจำไม่ได้เป็นต้นอะไร อันนี้เป็น อันนี้เป็นรัตนมณีแต่เขียวปีหลี นะคะ คะได้ค่ะสามต้นร้อยค่ะ อันนี้เป็นพรหมฤาษีนะคะ เพื่อนๆคะต้นได้นะคะ เอาไปรวมกับต้นอื่นได้นะคะ อันนี้ก็รัตนมณีค่ะสามต้นร้อยค่ะสำหรับ เออที่เขียวๆนี่นะคะ สองต้นเนี้ย ครูจาว่าน่าจะเป็นเก้าทับแต่อันนี้เป็นเก้าทับเขาไม่ป้ายค่ะ นะคะถ้าเพื่อนๆอยากรับไปลุ้นก็ได้นะคะสามต้นร้อยค่ะ นะคะ รัตนมณีให้เพื่อนๆไปลุ้นค่ะมีสามต้นนะคะ สามต้นร้อยให้เพื่อนๆคะต้นได้ค่ะอันนี้ก็เป็นสาวนครชัยศรีค่ะคะต้นได้นะคะสาวนครชัยศรีก็สามต้นร้อยค่ะ อันนี้ชายชนค่ะ แต่นางเขียวปีหลี นะคะสามต้นร้อยค่ะเพื่อนๆสามารถคะต้นได้นะคะ นะคะ อันนี้เศรษฐีสุพรรณสามต้นร้อยค่ะแล้วครูจาจะส่งอย่างไรหนอ ต้นนี้ <laughs> นะคะ ต้นนี้จะส่งอย่างไรหนอ นะคะสามต้นร้อยค่ะเศรษฐีสุพรรณนะคะ สำหรับอันนี้นะคะสำหรับไซส์นี้สำหรับต้นถาดนี้นะคะสามต้นร้อยค่ะ นะคะสามต้นร้อยก็มีหลายต้นหลายชนิดนะคะเพื่อนๆสามารถคะต้นได้นะคะ นะคะ อันนี้น่าจะเป็นเก้าทับสองอันนี้น่าจะเป็นเก้าทับแต่เขาเขาเขาไม่ป้าย นะคะต้องไปลุ้นให้เพื่อนๆไปลุ้นเอง อันนี้ไก่สุพรรณก็สามต้นร้อยค่ะ หนุมานจองถนนนะคะหนุมานจองถนนก็สามต้นร้อย นะคะ พระนารายณ์ค่ะสามต้นร้อยนะคะ สำหรับเพื่อนๆ ที่รับต้นละห้าสิบนะคะ ทุกหกต้นนะคะทุกหกต้นมีต้นแถมค่ะ นะคะสำหรับที่เพื่อนๆที่รับต้นละห้าสิบหกสิบนะคะทุกหกต้นมีต้นแถมนะคะคุณจาลืมบอกไว้ต้นคลิปนะคะยังไงเพื่อนๆดูแล้วจดชื่อนะคะจดชื่อแล้วก็แอดไลน์หรือโทรหาครูจาได้นะคะครูจาฝากเพื่อนๆกดติดตามกด ไลค์กดแชร์ให้หน่อยนะคะกดติดตามครูจาไว้นะคะถ้าได้ดูแล้วเนาะเพราะว่าเพื่อนๆบางคนมาดูทีหลังมันไม่เด้งไปหาก็เสียดายจังเลยครูจาครูจาฝากกดติดตามด้วยนะคะยังไงทักมานะคะแล้วเจอกันนะคะขอบคุณทุกๆท่านค่ะสวัสดี